โอ้ได้เข้ากล้องแล้วตัวมึง
เออได้เข้ากล้อง
เออออกออกออกทุกแบบอาสาธุสาธุอาโมทนาบุญนะ
อัน <laughs> ไอ้ซ่องไอ้ซ่องอันท่องแม่ธรณีไปกับกายครับผม
อ๋อช่องแม่ธรณี
ท่องแม่ธรณีไปกับกายครับ
โอ้เออ โอ้
<laughs>
อ่า
อันเพิ่นแนะนำมาว่าอยากให้ว่าอันมามาขอพรเพิ่นอยากให้มีผู้อัน
อืม
อันติดตามหลายๆกลับไปขอหลวงปู่ตัวเพิ่นอันให้ได้เพิ่นก็สิอันนั้นบ่ว่าซั่น
นั่นแหละจะมาขอเพิ่นอันนี้ละ
ผู้ติดตามไลฟ์มาได้แล้วเด่น
พันกว่าครับ
โอ้เริ่มไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วพัน
ครับพันกว่า พันกว่าที่เขาหาสองพันแล้วนะ
อ่ะรับพันนะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากาลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนาลโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวันชตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังภาวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
อยู่บ้านเดียวกันเบ็ดเนาะ
อืม ครับ
ไง อ่าผู้สร้างวัดแห่งนี้เป็นธุดงค์มาสิบสามปีย่างเท้าเปล่าสิบสามปี น้ำมันป่ายินในปัจจุบันเป็นมรณภาพนี่
ศพเพิ่นอยู่ในนี่บอกกันนะ
บารมีหลวงปู่แม่เสรีรา
โอ้สรีระร่างกายเพิ่นนี่
วันวันที่หลวงปู่มาตั้งวัดวันแรก อ่าก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยหลวงปู่เที่ยงศิลสังวโรเป็นพระธุดงค์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อืม
ธุดงค์มาเริ่มลงมือสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนับแต่เมื่อนั้นปู่เพิ่นธุดงค์มามาสั่ง
ครับผม
เพิ่นมาทุบหินอยู่ในนี่ขนาดบ่ทันมีศาลากุฏิกับบ่ทันมี
อืม โอ้
เพิ่นมาฉันเขาอยู่ในถ้ำ
อืมครับผม
ทุบหิน
โอ้ขอบพระคุณที่ให้ ความกระจ่างเขาหน่อย อืม
หลวงปู่ไงหลวงปู่จะ
ครับ
บารมีหลวงปู่น่ะ เนี่ยขันขึ้นมาทำนี่สิเย็นรถเนี่ย
ครับครับ
ห้องแอร์ซ้ำนะซ้ำหนึ่งเนี่ยพอทออยู่ในถ้ำ
<laughs> พอทอจะได้ถามซ้ำ อือฮึ
เนี่ยเห็นว่าขนาดว่าถ้าเขาทำเย็นเราก็เห็น
เออ โอ้พระท่านได้เขาทำยังเย็นซ้ำนี่เนาะโอ้เธอเย็นเสื่อยเสื่อย มีแห้งอีหลีเดี๋ยวมันนี้ สาธุสาธุ
เย็นอีหลี
อืม
บุญกุศลเนาะ
อืม เออ
เย็น
อืม
ปฏิบัติธรรมดีมาก
อากาศหลวงปู่มีรูปไหม ก็เข้าไปข้างในอีกประมาณร้อยเมตร
โอ้โห
อืม
แล้วผมยิ่งกูไปขอซองมึงได้อยู่
โอ้
กาเอาสิภาพข้างเราอะหลวงปู่เนี่ย
ครับผม
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อ มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นักตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมัตุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นักตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมัตุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นักตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมัตุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
ตั้งจิตอธิษฐานเอาไปกราบลง
เขาเอาน้ำเพิงประนมมือใส่หัว เอาน้ำเพิงประนมมือใส่หัวขอ มามื้อนี้ลูกหลานมาขอปู่คักๆล่ะ มาพวงมาลัยเด้ พวงมาลัยมาคล้อง
อาจารย์เอาผ้านเอาผ้านมาด้วยเอาเอาของเอาผ้านมาให้เป็นใส่พวงมาลัยแล้ว เอาของออกมามันเอาผ้านมา เออเอามา เอาลากนั่นไปใส่ละ บูมไหมบูมไหม อืมเดี๋ยวผ้านมาเป็นใส่พวงมาลัยด้วย มาซองลงพี่มาซองลง
อืม เอา
ผู้หญิงเข้าไปบ่ได้มันเนาะ
เออ
อ่าไปมาแล้ว
เราอยู่หักแต่บ่ได้ได้เบิ่งอยู่ไกลๆอืมถ่าผ่านก่อนเพิ่นเอาผ่านมา
ไปไป ไป กระตุกไฟกระตุก ไปใต้ก่อนก็ได้อันนี้มาซองหนูครับนั่นลงเจ้าลงเอาไปข้างใน
ถ่าผ่านอยู่บ่คะน้อย
ไปทาผ้านกันไว้กัน
ครับผม
แล้วก็ใส่ดอกไม้รวมๆใส่ผ้านเข้าไป
ครับ
น้ำเพิ่งกันอยากเอาไป ถวายนาโลงแก้ว
อืม
เออเพื่อนเอาใส่ผ้านเอาใส่ผ้านไปนาโลงแก้วหลวงปู่เลย
เอา
เอาพกไฟเป็นยังพก
อืม
ไปเชื่อมเล็กจิ
ไฟดับ อืม
นี่ละไปยัง
<laughs> เหี่ยว ตัวน้อยๆนี่เหี่ยว อันนี้เป็นเป็นเป็นบ้าน เป็นบ้านโชคชัยเห็นปะ
แม่นโชคชัย ตำบลดงมะไฟ
ตำบลดงมะไฟ
มะไฟ
มะไฟ
สุวรรณคูหา
สุวรรณคูหาจังหวัดสุวรรณคูหาเนาะ
อำเภออำเภอ
โอ้อำเภอบ่
แม่น
โอ้จังอำเภอสุวรรณคูหา
อ๋อ
จังหวัดหนองบัวลำพู
แม่น
โอเค อืม ย่างเลาะทำซะก่อน อืม อืม <laughs> มีคนกวดทางให้พ่อมบ่ เออ
สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้
โอ้อนุโมทนาบุญสาธุ
อ สาธุสาธุ เออให้ผู้ข้ามีส่วนร่วมนะแม่ออกแม่ตนอยู่นี่ก็ได้มีพวกแม่แม่อยู่นี่ก็ได้
บ่ เออ อืม อืม
บ่นี่เฮามากวดอันนี้
อืม
กันย่ำใดเฮ็ดย่ำนั้น
อืม
ที่ทำเฮาทอนกันมื้อใด
อืม อันนี้ทายทำ YouTube เด้ออัน ไอช่องท่องแม่ธรณี ติดตามให้ได้เบิ้งให้ได้เด้อ เออ กดเข้าไปเบิ้งท่องแม่ธรณีไปกับกาย
ไฟดับ
สิออกโทรทัศน์ว่าซั่นอันผู้สาวไปย่างไปลี่เลยได้เอาผู้สาวทุกหันน่ะคือลี่ดีแท้
ชื่อช่องนะ เออผู้สาวนะเนาะโอ้คือชิลีไว้แต่ผู้สาวผู้งามลีไว้ <laughs> อนุโมทนานำเด้อที่เฮ็ดบุญ กวดรอบวัดครับขอบคุณครับผม
ประมาณนี้
นึกว่ากูดอัน ผู้เพิ่นอันเป็นหน้าทั้งก็ว่าผมก็อยู่ธรรมคือกันว่าซั่น
อืม
เป็นกุดอยู่ในถ้ำ เขตบริเวณวัดนี่มีหัวอ้อมไหมนี่บ่
แม่นนี่นี่กำแพง
อืมกำแพง
อ้อมนี่
เออ
บริเวณวัด
อืม
อยู่หันก็มีพระเพิ่น กำลังภาวนาอยู่ทางในนะ
อืม
สันเข้าแล้วเพิ่นเข้ามาทางใน
อืม มันก็มีบ่อนมันมีธรรมเป็นแยกเข้าไปในหั้นเนาะ
เออก็มีอยู่แต่เป็นธรรมน้อยๆพอได้ไปนั่งภาวนาอย่างของเพิ่นนะ
ทำน้อยๆ พอได้นั่งภาวนา เพื่อแบบ
ก็หาอยู่น้ำธรรมบางทีละธรรม
เออ
เนี่ย
ส่วนมากเพิ่นทำอุอุกิจของเพิ่น
สำหรับนั่งภาวนา
อืม
นี่นะ
อืม
เข้าเราก็ หนาตึ๊บเลย
โอ้ย
วัดเก่าวัดแก่เนาะ
อืม เข้าไปในหันว่าเจ้าของสิบ่ตายเป็นผู้ใดเว้ย เย็นเสื่อยเสื่อยมีแห้งขึ้นมา โอ้
ป่าไม้เพิ่นบ่ตัดจักเทื่อ
ป่าไม้อยู่นี่บ่ตัดจักเทื่อว่าติ
สามสิบสี่สิบปี
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะ
เออเจ้าก็ได้มา เฮ็ดมาหยังซอยเพิ่นอยู่
เออก็มีส่วนอยู่ในว่าเฮ็ดนำเพิ่นอยู่
โอ้แต่เพราะว่าเป็นช่างเนาะ
อืมกับกับกรรมกรนี่ละก็เฮ็ดนำบ้านนำเมืองเพิ่นไปนี่ละ
อืม เออเป็นกรรมกรนี่ละติ
เออช่วงใดว่างมา
อืม
มาซอยแห้งซอยกันเฮ็ด
อืม อืม เลาะอันบริเวณ เออ รอบๆภูเขา ที่สถานที่เป็น ถ้ำโขง ของวัดหลวงปู่ นะครับผม มาเบิ่งนำกันมีไก่ผู้นำทาง ย่างเลาะชม บรรยากาศครับโอ้ มันเป็นภูนั่นเดียวตั้งโฮกอยู่นี่เนาะ
เนี่ย
เออ อืม โอ้ <laughs> โอ้ โอ้พูดนะ ก้อนที่หินก้อนนั้นนะ
อืม
เป็นคือจังอันสเต็ปซิลเนาะ โอ้คันมีแห้ง
หลังนี้ก็สร้างไว้แล้วก็บ่มีพระมาอยู่
เนี่ย อืมสร้างไว้ก็บ่มีพระ
บ่มีพระมาอยู่
อืม คือว่าล่ะซุมื้อนี้พระอึด
พระ
พระอึดอีหลี แล้วอันคนเฒ่าคนแก่ก็บวชเข้ามาแล้วก็ไปบ่ไหวแล้วนี่
อืม
ก็คือมาตั้งแต่หนุ่ม
บวชมันต้องบวชแต่หนุ่ม
เออมันบวชแต่หนุ่มใช่ไหม
สี่สิบห้าสิบปีเขาบวช
โอ้ยไปบ่ได้เลย
อันนี้ทำเกียร์เนี่ย
อันโอ้อันนี้เป็นทำเกียร์เรียกว่าทำเกียร์ติ
เกียร์เกียร์หลายได้กี่เกียร์หลายได้
โอ้ อืม
อันนี้เพิ่นก็เลยมาปลูกไอ้นั่นไว้ไอ้เจดีย์ไว้
เอออันนี้เป็นเจดีย์
เออส่วนไว้
อืมเป็น
อาทิ
ส่วนไว้อัฐิ
อืม ครอบครัวเพิ่นนะพ่อแม่เพิ่นครอบครัวเพิ่น
อืม โอ้ครอบครัวพ่อแม่เพิ่นเอาไว้ใบนี้มันบ่ โอ้ มันมืดมันบ่มีไฟ มันต้องใช้ไฟ
วิดีโอ วิดีโอบ่อ๋อวิดีโองามคือกันเด้
อยู่ใส่บุรไฟก็ได้
เน็ตหมดพอดี
อืม ครับ
ตอนผู้ใดทายก็ส่งให้แม่
โอ้ โอ้ยก็พยายามถ่ายด้วยตนเองบางท
เอามันีเหมือดแดด มันเหมือดไป
เป็นอย่างคือบดเป็นอย่างคือบดซาดซะนะ อืม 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 อยู่ที่หลังถ้ำโขงแต่ว่าเป็นถ้ำเกียร์
จะเห็นหูซองมึงหู
เออ
งามบ่ครับ
งามหั่นแหละเนาะพูดนะ โอ
ธรร้มชาติแต่งไว้ให้เนาะครับเนาะ
ย ธรรมศาสตร์แต่ง อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ ของดีๆอยู่ใกล้ๆมอๆก็ยังบ่ไม่อยากเห็นอยู่
ถ่าย
เออ โอ้ย อืม โอ้ย งามดิ อืม มันแย่งไปหันด้วยเขา โอ้ทำเกียร์เนาะ แล้วทำเกียร์ อ้าโธ่ โอ้มันถือกินขี่เกียร์ อืม แย่งไปทางพ้นนะ โอ้ โอ้ ถ้ามันนี้ถ้าบุเลิกคนใด อืม
นี่คือซ้ำนี่นะ
อืม ฮะออกไปทางนอก โอ้ เจ็บดินปี
ที่พวกอันนั่นน่ะมิตรขันอันมิตรอันเมืองบาดาลน่ะที่พวกที่อันคิวอันเมนอันนั้น
ว่าอันนี้มันขิวอีหลีนี่ขิวคัก
อันนี้มันเห็นมันคุยค่ะ
มันขิวคักคน ครับเพื่อนๆพี่น้อง ไฟมาแล้วครับ ไฟมาแล้วผมก็เลยขออนุญาต มาถ่ายทำเป็นเทือที่สองนะครับผม เทือแรกประชัดเจน นะครับ โอ้เป็นบุญปูเมตตา แก่ลูกแก่หลาน สาธุสาธุ อืม อืมมันเปียก สาธุ ดีใจแล้วปู่ ได้มาถ่ายทำแล้วดีใจแล้ว อืม ดีใจดีแล้วใจดีใจแล้ว มาถ่ายทำแล้วดีใจแล้ว อืม เออ หงเจียนเฮือนอะไรแบบนี้ เออ อืม เออเถอะ อืม มึงเด้อพี่น้องเลยที่พาเบิ่งถ้ำ นี่แหละทำโขงทำโขงครับ เป็นทำโขงแล้วครับนี่ นี่ นาคเป็นไก่น้ำผ้ามือนี่ โอ้อันนี้ก็ได้คล้ายๆกับ พระพนังเนาะพระพนังสมาธิเนาะนี่เนาะคล้ายๆ คล้ายๆกับรูปพระไง อืม อืมโทษโทษ พุทธรูปอยู่ที่ใดที่ใดก็มันอยู่นี่เบิด อนุญาตบาดคำเด้อเจ้าที่เจ้าทานพระภูมิเจ้า
เขาเหลียวเขามาเขาก็สิเขาเห็นปูเลยเด้
ปกปักรักษา อืม
เห็นกุดปูเลย
อืม ถ้าได้มารอบสองก็ อาจจะมาเป็นรอบสามรอบสี่แบบนี้ <laughs> ผู้ใดเห็นก็สิอยากมาเป็นบ่ล่ะ ผู้ใดเห็นก็สิอยากมาผู้ใดเห็นก็อยากเบิ่งเบิ่งมาเห็นแล้ว เออ
มาบ่พอ บ่ได้เข้ามาง่ายๆนี่
เออมันบ่ได้มันบ่มีผู้ใดเข้ามาถึงนี่ของของพวกนี้นะ
ถ้าเขาเพิ่นก็บ่กล้า
เออเพราะอย่างว่า เห็นแต่ทางเขาก็บ่กล้าเข้ามาเพราะว่า ผู้หญิงกับเพิ่นก็บ่ได้อนุญาตเด้ อนุญาตได้ตั้งแต่ผู้ชาย อืมบ่เห็นได้ง่ายๆปานใดนะครับพี่น้อง อยู่ในถ้ำโขงนี่ครับ นี่คือถ้ำโขงถ้ำที่ สรีระหลวงปู่เพิ่นอยู่นี่นะครับ เออสรีระสังขารเพิ่น อยู่ในนี่เลยครับพี่น้อง สรีระสังขารของหลวงปู่เที่ยงนะครับอยู่นี่แหละครับเนี่ย โอ้โห เป็นเมืองหนึ่งภพหนึ่งเลย สวยงามฮะ โอ้ย สาธุสาธุ โอ้ยมันมีแต่แพะสององค์ข้าเจ้ามันมีตั้งแต่พุทธรูปเนาะผู้หญิงสิมาได้จังได้ ก้าวไปใส่ก็มีแต่พุทธรูปไหม
แม่นครับ
มีตั้งแต่ แนวศักดิ์สิทธิ์ไหมอยู่นี่ไหมพูดนะ เพิ่งได้เป็นอย่างตั้งอยู่ทุกที่นะพูดนะ อยู่ในหลืบถ้ำสิได้ก็มีแต่พุทธรูปนะ มันเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันก็เลยก้าวเข้ามายากผู้หญิงนะ พูดนะแม่นเบิดพี่น้องเลยพูดนะ
พอไฟแจ้งอะคนละอย่างกันเลยเด้
เออตอนไฟแจ้งออกมาเป็นคนละเรื่องกันเลย เฮ้ย นี่แหละครับผม สรีระหลวงปู่อยู่นี่ครับนี่ สรีระสังขารของหลวงปู่อยู่ในนี่แหละครับอยู่ในหีบแก้วนี่นะครับผม นี่หลวงปู่เที่ยง ครับ อืม นี่ครับสรีระหลวงปู่เที่ยงอยู่นี่แหละ หลวงปู่เที่ยงทีละสวะโล ตามนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ไกลผู้เพิ่นพาเที่ยว นาคนะครับนาคมิตร
เพิ่นหั่นล่ะเป็นผู้อันไปอันบุกเบิกอันถ้ำบาดาลนี่แหมก่อนก่อนสิให้คนลงไปท่องเที่ยวน่ะก็เพิ่นนี่ล่ะเป็นผู้ไปอัน
นาคมิตร นาคมิน ครับนาคมิน นาคมิน
ทำความสะอาดไปให้อันพวกอันญาติโยมลงไปท่องเที่ยวน่ะ
มื้อนี้ก็คงสิได้อำลาพาจาก
ก่อนก่อนสิเปิดให้คนลงเข้าไป
เอฟ ซี แล้วครับผมเพราะว่ามันค่ำแล้ว คงสิไปต่อบ่ได้นะครับก็ที่ขอ อำลาพาจากเพื่อนๆไว้ส่ำนี้ครับผม ก็คงสิ เอาไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆสุผู้สุคนครับผม นี่แหละครับ ผู้เพิ่นพาเที่ยวงวดหน้าก็คงสิอาศัยเพิ่นนี่แหละอีก เพราะว่าผมไม่ออกมามื้อนี้ค่ำ เลยไปเบิ่งไอ้ถ้ำ ไอ้อิหยังก็ถ้ำพญานาคบ่โอ้ถ้ำมัน
ถ้ำสีทน ถ้ำเมืองบาดาล
ถ้ำเมืองบาดาลแล้ว
กับถ้ำสีทน
ถ้ำสีทน
เพิ่นก็ยังว่าอยู่ในถ้ำน่ะมันเป็นโถง
มันมีสามถ้ำอยู่หั่นน่ะเนาะ
มีสองถ้ำค่ะ
มีสองถ้ำบ่ เออ
แต่ของเขาเจ้าสิเอิ้นวัดถ้ำน้ำลอดแหน่
เออ
เราเราเรา
เพราะว่ามันสิมี
นั่นล่ะ
เราก็ย่างเข้าไปข้างในเพิ่นก็ว่ามัน
น้ำมันสิไหลออกมาจากทางใน
เออ
งามหม้องอันที่เอาอัน
ยามยามฝนนี่มาเบิ่งได้แม่นบ่
เอาเอาร่างเพิ่นไว้
ยามฝนก็เบิ่งได้
เอาสังอันที่เอาสังขารเพิ่นไว้มันย่างเข้าไปมันสิงามมันสิอันนั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าผู้หญิงเข้าไปบ่ได้
เออ นะครับขอบคุณหลายๆ เออ
เอาเอาไปกราบเอาไปอันเอาเอาน้ำฝนไปเพิ่นแล้วก็เอาดอกไม้ตกไปไปขออัน
นาค มินนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นให้
ขอพรขออิหยังมันอันสำเร็จมันอันนั้นได้มันตั้งใจอธิษฐาน
ความเอื้อเฟื้อแล้วก็กราบครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่วัดว่านี่ล่ะครับเพิ่นก็ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีครับผม
ได้เบิดว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าบัดนี้มันเข้าไปบ่ได้เด้
ก็ขอขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ ที่เอื้อเฟื้อให้
ได้อยู่แต่
เมตตาให้แก่
มันตั้งจิตอธิษฐาน
เอ่อ เอ่อ กับผมได้พาเพื่อนๆมาชมมื้อนี้ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ